ฟัน มีหน้าที่หลักในการบดเคี้ยวอาหาร เสริมสร้างบุคลิกภาพและความมั่นใจ นอกจากนี้ยังช่วยให้การออกเสียงให้เป็นไปได้อย่างชัดเจน ทั้งยังช่วยรักษาโครงสร้างของใบหน้า ริมฝีปากให้มีความสมดุลได้อีกด้วย หากต้องสูญเสียฟันธรรมชาติไป โดยมิได้ใส่ฟันเทียมทดแทน ย่อมจะทำให้ประสิทธิภาพในการบดเคี้ยวอาหารต่ำลง อาจทำให้ออกเสียงได้ไม่ชัด และความมั่นใจถูกลดทอนลง ซึ่งจะส่งผลต่อเนื่องถึงคุณภาพชีวิตในระยะยาวได้ หลายท่านอาจสงสัยว่า หลังจากถอนฟันไปแล้วจำเป็นต้องใส่ฟันทดแทนหรือไม่ และเพราะเหตุใด โดยทั่วไปทันตแพทย์มักแนะนำให้ใส่ฟันทดแทนในตำแหน่งที่มีการถอนฟันไป โดยเวลาที่เหมาะสมที่สุดคือประมาณหนึ่งเดือนหลังการถอนฟัน เพื่อให้แผลและกระดูกได้รับการฟื้นตัวในระดับหนึ่งก่อน หากไม่ใส่ฟันทดแทน ฟันที่อยู่ข้างเคียงหรือฟันคู่สบอาจล้ม เอียง หรือยื่นยาวเข้ามาในช่องว่างที่เกิดขึ้น ดังภาพ ซึ่งอาจก่อให้เกิดปัญหาการสบฟันผิดปกติ เศษอาหารติดค้าง เกิดโรคปริทันต์อักเสบ และในระยะยาวอาจทำให้ต้องถอนฟันซี่ใกล้เคียงเพิ่มเติม อย่างไรก็ตาม ในบางกรณีอาจไม่จำเป็นต้องใส่ฟันทดแทน เช่น หากฟันที่ถูกถอนไปเป็นฟันคุด ฟันเกิน ฟันฝัง ฟันที่ถอนเพื่อการจัดฟัน ฟันที่มีตำแหน่งผิดปกติ หรือฟันซี่ที่ไม่มีคู่สบ อีกทั้งหากยังคงมีฟันเพียงพอสำหรับการบดเคี้ยว ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติโดยไม่จำเป็นต้องใส่ฟันทดแทน ปัจจุบัน ฟันเทียมทดแทนสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆ ได้แก่ ฟันเทียมชนิดถอดได้ และฟันเทียมชนิดติดแน่น โดยแต่ละประเภทก็ยังสามารถแยกย่อยออกได้ตามนี้ สำหรับฟันเทียมชนิดถอดได้ แบ่งเป็นฟันเทียมชนิดถอดได้ฐานโลหะ และฟันเทียมชนิดถอดได้ฐานพลาสติกหรืออะคริลิก ส่วนฟันเทียมชนิดติดแน่น แบ่งออกเป็นรากฟันเทียม และครอบฟันหรือสะพานฟัน ซึ่งจะกล่าวถึงรายละเอียดของฟันเทียมแต่ละชนิดในลำดับต่อไป ความแตกต่างของฟันเทียมชนิดถอดได้และติดแน่น ในมิติต่างๆ มีดังนี้ ฟันเทียมถอดได้ ดูใกล้เคียงธรรมชาติในระดับที่เหมาะสม ประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากกว่า แต่อาจต้องใช้เวลาปรับตัวหลังใส่ในระยะแรก การเคี้ยวอาหารอาจไม่เต็มประสิทธิภาพเท่าฟันที่ติดแน่น ทำความสะอาดง่ายกว่า เนื่องจากสามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้ทุกวัน แต่เมื่อเวลาผ่านไป อาจมีการเปลี่ยนแปลงของเหงือกหรือกระดูกที่รองรับ ทำให้อาจต้องได้รับการซ่อมแซมหรือเสริมฐานฟันปลอมเพิ่มเติม ในขณะที่ฟันเทียมติดแน่น จะให้ความรู้สึกใกล้เคียงฟันธรรมชาติ มากกว่าฟันเทียมชนิดถอดได้ กระชับแน่นยึดติดกับซี่ฟันข้างเคียงหรือกระดูก ทำให้เคี้ยวอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่า แต่จะมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่า และการดูแลความสะอาดต้องพิถีพิถันมากขึ้น เนื่องจากไม่สามารถถอดออกมาทำความสะอาดเองได้ เช่น ต้องใช้ไม้ขัดฟันชนิดพิเศษหรืออุปกรณ์เสริมช่วยหากเป็นสะพานฟัน แต่หากดูแลความสะอาดได้ดี ฟันติดแน่นสามารถมีอายุการใช้งานได้ยาวนาน ช่วยรักษาสภาพการทำงานของฟันและเหงือกโดยรวมได้ดีกว่าในระยะยาว เมื่อเปรียบเทียบเฉพาะชนิดของฟันเทียมถอดได้สองแบบที่ได้กล่าวไป คือแบบฐานโลหะ และแบบฐานพลาสติกหรืออะคริลิก ฟันเทียมชนิดถอดได้ฐานโลหะมีข้อดีก็คือ ฟันปลอมถอดได้ฐานโลหะมีฐานฟันปลอมที่บางกว่า ทำให้การใส่สบายกว่าและปรับตัวได้ง่ายกว่าชนิดฐานพลาสติก ที่มีความหนาอย่างน้อย สอง มิลลิเมตร แต่ก็ยังคงมีความแข็งแรงที่มากกว่าฐานพลาสติก แต่ฟันเทียมถอดได้ชนิดฐานโลหะนี้เองก็จะมีขั้นตอนการรักษา และค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าฐานพลาสติกและอะคริลิกเช่นกัน ส่วนในเรื่องของการเติมหรือซ่อมฟันปลอมภายหลัง อาจทำได้ยากกว่าฟันปลอมถอดได้ชนิดฐานพลาสติก ตัวอย่างฟันเทียมชนิดถอดได้ฐานโลหะ ที่มีฐานฟันปลอมที่บางกว่า แนบกับสันเหงือกและฟันได้มากกว่า แม้ขั้นตอนการทำงานและค่าใช้จ่ายสูงกว่า แต่มีความแข็งแรงมากกว่าฐานพลาสติกหรืออะคริลิก ตัวอย่างฟันเทียมชนิดถอดได้ฐานพลาสติกหรืออะคริลิก ฟันเทียมถอดได้ชนิดฐานพลาสติกหรืออะคริลิกจำเป็นต้องมีความหนาของฐานฟันปลอมอย่างน้อย สอง มิลลิเมตร จึงมีฐานฟันปลอมที่ความหนาที่มากกว่าแบบโลหะ แต่หากทำตกหล่นจะมีโอกาสแตกหักได้สูงกว่าแบบโลหะ จุดเด่นคือประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากกว่าแบบฐานโลหะ อีกทั้งยังสามารถซ่อมหรือเติมฟันปลอมได้ง่ายกว่า อย่างไรก็ตาม ฟันปลอมชนิดนี้มีโอกาสแตกหักได้สูงกว่าแบบฐานโลหะเช่นกัน ฟันเทียมชนิดที่สองที่จะกล่าวถึงคือฟันเทียมชนิดติดแน่น ซึ่งจะแบ่งเป็นรากฟันเทียมและครอบฟันหรือสะพานฟัน รากฟันเทียม เป็นฟันเทียมชนิดติดแน่นที่ทดแทนฟันที่ได้รับการถอนไปแล้ว ที่ให้ความรู้สึกใกล้เคียงฟันธรรมชาติมากที่สุด สามารถใช้เป็นฐานในการเพิ่มการยึดติด ให้กับฟันเทียมชนิดถอดได้ชนิดอื่น ๆ ได้อีกด้วย ฟันเทียมชนิดติดแน่นอีกประเภทคือครอบฟันและสะพานฟัน โดยที่ครอบฟันจะทำเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้แก่ฟันธรรมชาติ ที่มีการสูญเสียเนื้อฟันไปเป็นปริมาณมาก จนไม่สามารถบูรณะได้ด้วยวัสดุปกติ หรือฟันที่ได้รับการรักษาคลองรากฟันเอาไว้ ส่วนสะพานฟัน คือฟันเทียมชนิดติดแน่นที่ใช้ทดแทนฟันที่หายไปจากการถอน ด้วยการกรอฟันสองข้างของตำแหน่งที่ฟันหายไป และทดแทนด้วยสะพานฟัน รากฟันเทียม จากที่ได้กล่าวไปว่าเป็นฟันเทียมชนิดติดแน่น ที่ทดแทนฟันที่ได้รับการถอนไปแล้ว ที่ให้ความรู้สึกใกล้เคียงฟันธรรมชาติมากที่สุด สามารถใช้เป็นฐานในการเพิ่มการยึดติดของฟันเทียมชนิดถอดได้ชนิดอื่น ๆ เพื่อเพิ่มการยึดติดให้มากขึ้นได้ แต่การที่ทันตแพทย์จะฝังรากฟันเทียมได้นั้นจำเป็นจะต้องมีกระดูกรองรับที่มากเพียงพอ ขั้นตอนการรักษาจะมีอยู่ด้วยกัน สองถึงสาม ขั้นตอน รวมถึงขั้นตอนการผ่าตัด โดยขั้นตอนทั้งหมดใช้เวลาประมาณ สามถึงหก เดือน เนื่องจากต้องรอเวลาที่กระดูกและรากฟันเทียมยึดติดกันได้ดีก่อนการบูรณะ และอาจมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าฟันเทียมชนิดอื่น ๆ ทั้งนี้ขึ้นกับยี่ห้อและระบบรากฟันเทียมแต่ละชนิด ฟันเทียมชนิดติดแน่น ประเภทครอบฟัน หรือสะพานฟันนั้น สามารถเลือกวัสดุได้มากมายหลากหลายชนิดตั้งแต่โลหะมีค่า โลหะธรรมดา เซรามิกหลากหลายประเภท ทำให้สามารถจัดการกับความสวยงามได้ดีกว่า ในฟันเทียมชนิดติดแน่นประเภทอื่นๆ ครอบฟันและสะพานฟันเองมักจะถูกใช้เป็นกระบวนการบูรณะขั้นสุดท้าย ของการทำรากฟันเทียมในกรณีที่มีการถอนฟัน หรือการรักษาคลองรากฟันในกรณีที่ไม่ได้มีการถอนฟัน หากทำครอบฟัน หรือสะพานฟันในฟันธรรมชาติที่ไม่ได้ทำบนรากฟันเทียม ทันตแพทย์จะต้องกรอฟันที่จะรองรับครอบฟัน หรือฟันที่ใช้เป็นฐานของสะพานฟันเสมอ ฟันเทียมถอดได้ทุกชนิดต้องอาศัยการปรับตัวในการใช้งานในระยะแรก เพราะหลังการใช้งานระยะแรกอาจมีจุดกดเจ็บได้จึงควรกลับมาพบทันตแพทย์ ส่วนการเตรียมสภาวะช่องปากให้พร้อมก่อนการใส่ฟันทดแทน ทันตแพทย์จะมีการวางแผนการเตรียมช่องปากให้เหมาะสมในแต่ละราย ขึ้นกับสภาวะช่องปากในขณะนั้น ซึ่งอาจหมายถึงการอุดฟัน รักษาโรคเหงือก รักษาคลองรากฟัน ถอนฟันบางซี่ที่ไม่อาจบูรณะได้ ตกแต่งกระดูกที่คม รวมถึงการปลูกกระดูกก่อนรับการฝังรากฟันเทียม ฟันเทียมทุกชนิดควรได้รับการดูแลความสะอาดอย่างถูกต้องและเหมาะสม กล่าวคือในฟันเทียมชนิดติดแน่นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องแปรงฟัน ใช้ไม้ขัดฟัน โดยเฉพาะในรายที่ใส่ครอบฟันหรือรากฟันเทียม หากมีสะพานฟันร่วมด้วย แนะนำใช้ Super Floss หรือไม้ขัดฟัน ร่วมกับ Floss Threader ทำความสะอาดใต้สะพานฟัน เพราะแม้จะได้รับการครอบฟันแล้ว แต่ฟันก็ยังจะสามารถผุต่อ หรือเกิดโรคปริทันต์ต่อได้ในอนาคต การดูแลความสะอาดฟันเทียมชนิดถอดได้ทั้งสองชนิดทำได้โดย ถอดออกในเวลากลางคืน และแช่ในน้ำสะอาดอุณหภูมิปกติ ไม่แช่ในน้ำเย็นจัด หรือร้อนจัด แปรงด้วยน้ำสบู่ หรือน้ำยาล้างจาน ไม่ใช้ยาสีฟันทำความสะอาด เพราะผงขัดอาจทำให้ฐานฟันปลอมถูกขีดข่วนได้ ใช้งานอย่างระวังมิให้ตกหล่น เนื่องจากสามารถแตกหักได้ หลังทานอาหารทุกครั้งแนะนำถอดล้างทำความสะอาด และบ้วนปาก ตรวจเช็คฟันปลอมเป็นระยะทุกๆหกเดือน สามารถใช้เม็ดฟู่ทำความสะอาดฟันปลอมได้ สามารถใช้กับกาวยึดติดฟันปลอมได้ ตามคำแนะนำของทันตแพทย์ หากท่านมีข้อสงสัย หรือต้องการปรึกษาทันตแพทย์เฉพาะทาง สามารถติดต่อแผนกทันตกรรม โรงพยาบาลบางโพ เบอร์โทรศัพท์ข้างต้น ต่อแผนกทันตกรรม ด้วยความปรารถนาดี แผนกทันตกรรม โรงพยาบาลบางโพ